Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับ ผมอเอี่ยวชัตพัฒน์เติมนิรันดร์กิติยา ที่ปรึกษาการขาย เอเบิล มอเตอร์ ปทุมธานีครับ และวันนี้นะครับขออนุญาตแนะนำนะครับ ทุกท่านให้พบกับรถหรูดูดีมีระดับสำหรับครอบครัวครับ Pajero Sport คันนี้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับ เจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับ Pajero Sport นะครับรุ่น จี ที Premium นะครับขับเคลื่อนสองล้อกับสี Graphite Grey นะครับซึ่งให้ความเรียบหรูดูดีนะครับขุมพลังของเขา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับและสำหรับคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับถึง สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเหมาะสำหรับสถานทุกครอบครัวเลยครับ ครับและสำหรับเจ้า Pajero Sport คันนี้นะครับมีระบบในเรื่องของช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีระบบที่ช่วยเรื่องการขับขี่นะครับมีกันมากมายหลายระบบเลยนะครับเดี๋ยวมีระบบอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ด้านหน้า ด้านหลัง หรือด้านข้าง ก็ปลอดภัยทุกด้าน เพราะทุกช่วงเวลากับคนสำคัญนั้นพลาดไม่ได้
ปล่อยเท้าให้ฟรีสไตล์ด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ โดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ในขณะที่อยู่เกียร์ D
Adaptive Cruise Control เร่งหรือชะลอความเร็วโดยอัตโนมัติ พร้อมรักษาระยะห่างอย่างปลอดภัยจากรถคันหน้า
แค่วางก็ชาร์จได้ Mitsubishi Pajero Sport
เริ่มกันในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับซึ่งมีด้วยกันมาถึงเจ็ดจุดด้วยกันนะครับเริ่มจากโซนด้านหน้าสองจุดนะครับด้านข้างอีกสองจุดนะครับม่านด้านข้างนะครับอีกสองจุดนะครับและที่สำคัญที่สุดครับที่บริเวณหัวเข่านะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดรวมเป็นเจ็ดจุดเลยครับ และเพื่อเพิ่มความสะดวกและความเพลิดเพลินนะครับระหว่างการเดินทางครับรถคันนี้นะครับยังเพิ่มในส่วนของจอด้านหน้านะครับแปดนิ้วนะครับและจอด้านหลังนะครับสิบสองนิ้วนะครับเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับทุกท่านระหว่างการเดินทางเลยครับ นอกจากฝาท้ายไฟฟ้าและระบบแฮนด์ฟรีแล้วนะครับ รถคันนี้ยังมีระบบ kick sensor เพื่อเพิ่มความสุขสบายในการเปิดฝาท้ายคุณลูกค้าด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับเจ้า Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium หรูๆคันนี้เลยครับ และโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับผมอเอี่ยวชัตพัฒน์ขออนุญาตมอบนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน และบริการดูแลถึงใจฟรี ห้า ปีนะครับดูแลทุกท่านทุกครอบครัวไปยาวๆนะครับกับผมและ เอเบิล มอเตอร์ปทุมธานีนะครับขอให้มาจองกันเยอะนะครับ